สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันค่ะสำหรับเฌอเบลล์มีดดาบไทยและมีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่กันนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็พามานอกสถานที่กันอีกแล้วนะคะ นั่งพื้นกันไปเลยนะคะ ปูเสื่อกันเลย วันนี้ก็จะอยู่ที่แม่น้ำยมค่ะ จะอยู่ที่แถวแถวบ้านวังหงนะคะ เพราะว่าพี่ช่างวันนี้วันออกพรรษานะคะ ทางหมู่บ้านเขาหยุดงานกัน เราก็เลยมานั่งดูน้ำกันนะคะ วันนี้พี่ช่างอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็มีมีดสวยๆมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันเพียงแค่สี่เล่ม แต่บอกเลยนะคะว่าทรงนี้สวยจริงๆค่ะ มีทั้งดาบศอกนะคะ แล้วก็จะเป็นมีดบ้อง และก็ยังจะเป็นด้ามประกบนั่นเองค่ะ วันนี้จะเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ แล้วก็จะเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ มีมากันสี่เล่มค่ะ โอ้สำหรับงานเล่มแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นงานดาบศอกนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ ของเราค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วค่ะ สันหนา หก มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว และด้าม สี่จุดสอง นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนะคะ ตรงนี้ราคานี้ส่งให้ฟรี และพื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับงานดาบศอกจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ นั่นเองค่ะ วันนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างเย็นสบายนะคะ ตรงนี้ หรือลืมเอาด้ามดาบมาด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วย แต่พี่ๆสามารถเพิ่มด้ามไม้ได้ ถ้าเป็นด้ามไม้ประดู่ปลอกคอสแตนเลสเป็นด้ามไม้สั้นนะคะ เพิ่มเพียงแค่ ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ต้องการอยากจะเพิ่มเป็นในส่วนของดาบ เป็นด้ามดาบนั่นเองนะคะ ที่เป็นยาวอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้า สิบสามจุดห้า นิ้วนะคะ ก็จะเพิ่มในราคา สามร้อย บาทเท่านั้นค่ะแล้วก็มาต่อกันที่มีดบ้องค่ะ เป็นงานพกเล็กนะคะ สำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเรานะคะ เป็นมีดที่น้ำหนักค่อนข้างดี แล้วก็พกพาได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ และสันหนา ห้า มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้ว และด้าม สี่ นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ สำหรับงานมีดบ้องพกเล็กนะคะ ตรงนี้น้ำหนักค่อนข้างดีนะคะ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ผู้ชายก็ใช้ดีนะคะ ตรงนี้กับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ ของเราค่ะ งานไซส์พกเล็กนะคะ เป็นมีดอีเน็บมีดพกพามีดเดินป่าได้หมดเลยนะคะ แบ่งปันกันที่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ วันนี้มีมีดมาสี่เล่มนะคะ ก็จะค่อยๆคุยค่อยๆค่อยๆไปกันนะคะ ไม่ต้องเร่งรอบ เพราะว่าถ้ามีดเยอะๆเนี่ย ก็จะต้องพูดนอกรอบไม่ค่อยได้นะคะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาต่อกันเล่มที่สามกันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่สามตรงนี้ค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ เก้าจุดหก นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นิ้ว และด้าม สี่จุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทส่งให้ฟรีค่ะ เป็นงานตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค เอฟ ของเรานั่นเองค่ะ เป็นงานมีดบ้องไซส์เล็กนะคะ ที่เหมาะสำหรับในการพกพาสะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะ น้ำหนักค่อนข้างดีด้วยนะคะ และก็เล่มที่สี่ของเราคือเล่ม เป็นเป็นด้าม full tang นะคะ ตรงนี้เป็นด้ามประกบนั่นเองค่ะ ก็จะทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะ เป็นทรงมีดแคมป์นะคะ ตรงนี้ มีความยาวของใบอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ สันหนา หก มิล กว้างอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว และด้าม ห้าจุดห้า นิ้วค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ ตรงนี้กับงานใบเหล็กรางรถไฟ ทรงมีดแคมป์ค่ะ ที่เป็นด้ามปะ เป็นด้ามประกบนะ เป็นด้าม full tang แบบนี้ค่ะ เล่มที่สี่ของเรานะคะ ตรงนี้ นี่วันนี้ก็มาให้ชมกันครบแล้วนะสำหรับมีดจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่มากันสี่เล่มเท่านั้นค่ะวันนี้งานสวยๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าเราจัดโปรติดต่อกันมา ห้าหก วันนะคะ บางท่านก็ได้กันไปเยอะค่อนข้างเยอะเลย วันนี้ก็เลยนำมีดสวยๆพร้อมใช้งานมาให้ชมกันนะ แต่เป็นราคาปกติ แต่รับรองค่ะว่างานมีดของเราคุณภาพอย่างแน่นอนค่ะ และก็ยังรับประกันงานมีดทุกเล่มด้วยนะคะ ตรงนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ